อ้าวนึกว่ากินแล้ว โอ้กลางได้นิดเดียว ช้อนนิดเดียวเนี่ย แกว่งปลาเล็กเปล่า อันไหนวะ แมงปอมั้ง เดี๋ยวครับเอาไปหลังนั้นหน่อย โอเคนะครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม เกาหลีจากเกาหลีสุดยอด บอกแล้วฝนตก <laughs> เอานั่นมาสิ
เป็นไงเหยื่อ
สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ด มืดหน่อยไป เอาทางนี้
ตัวนี้ไม่ธรรมดา เหม็นปลาก็เหม็น
โอ้แต่สีสวยดีนะ ใช่ไหม
ถ่ายคนที่ถ่ายอะไรเนี่ย หนึ่งตัวครับ
หนึ่งแต้ม แต้มครับพ่อแม่พี่น้อง หมายนี้นะครับหมายใหม่นะ ชึบเรียบร้อย
จัดไปหนึ่งตัวครับ Chalong Fishing
หมายใหม่ฮะ มาลุ้นกันต่อแต่ดูแล้วตรงนี้น่าจะมีคนมาตกอยู่นะ เพราะว่าเป็นที่เก่าเขา นี่เราก็มาตกปลากัน เมามันอีกเช่นเคย ตอนนี้กระดิ่งกระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กสงสัยจะเป็นปลาเล็กนะ ตอนนี้เรามารอลุ้นกันต่อไปมันจะมาตัวใหญ่ไหมครับ แต่ตัวใหญ่ก็ขึ้นเยอะนะท่านผู้ชม ดีดขึ้นปวดปวดทวนเลยดูนะ ดู สายหย่อนแล้วนะครับเนี่ย ถ้ามันปลาเล็กกินมันสายหย่อนทันทีนะท่านผู้ชม
อืม
มันก็ตก แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยว อันนี้เบ็ดแช่หรือเบ็ดอะไรเนี่ยวางเป็นขั้วอยู่
ไหน
เนี่ย
หน้าแบบนี้แหละไม่มีตะกั่วครับ ขี้เกียจเปลี่ยนเราจะไปตีตาย
เอาใจเย็นๆเล่นมันก่อนดึงมาทางนี้ออกไปทางนู้นอย่าให้มันเข้ามาทางนี้ ไป
ก็เอาไปตกออก
ของแท้มาแล้วครับของแท้ นี่มันก็ปลานะ เห็นไหม
เปลี่ยนครับ
ของแท้นะครับมาแล้วนี่ของแท้ ยาว
เหมือนปลาอันนี้
เหมือนปลาอะไรอ่ะไม่ใช่นวลจันทร์นะ อันนี้ปลาอะไรดูครับท่านผู้ชม
ไม่เหมือน
เนี่ยที่มันขึ้นตัวคีห่อเห็นอ่ะ เนาะ
เออ
ปลาอะไรวะ โอเค สุดยอดครับ
ตีเบี่ยงว่าตีเบี่ยงไป ยอด ถ่ายรูปลงเพจชิวไปดี
โอ้เดี๋ยวจับที่มันบิดแล้วน่ะ
มันไม่เหมือนปลายี่สกเลย
ไม่ใช่ปลายี่สกนะครับคุณผู้ชม
ไม่เหมือนปลาใน
คอมเมนต์หน่อยครับว่าปลาอะไรนะ นี่ครับปลากระลิง
ปลาปากแหลมนะ
สุดยอด นี่ก็เอาไปเบ็ด ปลาเอ แล้วครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ลูกว่าต้องตีเบี่ยง ตีเบี่ยงไว้กลางวังไม่ต้องตีไปสุดหรอกให้ลูกตีไปกลางวัง
ปลาตัวให้มันขึ้นนะเพราะว่า
อืม
ถุงมือก่อนเดี๋ยวเอาถุงมือก่อน
ปากแหลม
เรือมาแล้ว
ไม่ ปลาอะไรวะ ปากแสบนะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ ปลาจระเข้
มีฟันไหมเนี่ย
ปลาจระเข้นะท่านผู้ชม
อ้าวไม่มีปาก
ไหน หมดกัน
ให้หลุดมือนะ อายเขานะ
ไปเป็ด โอ้ยเบ็ดก็ออกไม่หมด
กอดตัวมันด้วยเหรอ
เออ โอ้ย เบ็ดเกาะมือแล้วแบบ มีหวายจริงๆ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับคอมเมนต์กันหน่อย ปลาเกาหลีครับ ใหญ่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นปลาอะไร ตี
แล้วตีสแลบ
ฉันแรกปลา ตั้งกล้องแล้วตั้งกล้องแล้ว ลงไปเลยเหยียบเลย ถอดมันก่อน แล้วเดี๋ยวติดเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยว โอ้ยไม่ใหญ่ไม่เยอะ เออ เดี๋ยว ประชาธิปไตย
นะ
ค่อยๆอย่าลากกัน ยืบนี่
ตีสแลบใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่เนาะ เดี๋ยวครับยายเป็นไงโทรศัพท์ เห็นไหม
สองตัวแล้วนะ
ไหนโทรศัพท์ไปไหน เนี่ย เฮ้ยดิมันน่ากินนะเห็นไหม
ตีสแลบเนี่ย
โอเคดีไปเลย เสียน วันนี้เราต้องยอมเสียนมอนนะฮะ กล้องผมโฟนใส่ดินเอาสิ มาเดี๋ยวจับเบ็ดให้ เดี๋ยวจับ บีบตายสัก <laughs> เดี๋ยว
มันเข้าปาก
เดี๋ยวมันกอดดีนะ นั่นนะเอาทีมแดงอ่ะเขียวเออ มอสมา คน เอา ยังไม่ทันเลยเกาะคนซะแล้ว ไม่เห็นในคลิปไง <laughs> เกาะคลิป ฮะ กาวตาช้างเลย เดี๋ยวผมต้องเก็บปลาใส่กระสังนะครับ นี่ครับ มากับวันนี้มากับเซียนนะฮะเซียนหมานะ เซียนหมานะไม่ใช่เซียนหมาเซียนหมา นะครับ อันนี้เรา จะทำปลาส้มเป็นตัวนะฮะไม่ฟัก นี่เราจะทำปลาส้มเป็นตัวนะครับ สนใจทักได้นะครับที่เพจ CK อะไร
โอเคชิวไปดิ
ชิวอะไรนะ
ชิวไปสิ
CK ชิวไปสิว้าซ่าโอ้ยเสีย เทในกระสังให้หน่อยสิ
มันหลุดซะแล้ว
ออกมาไม่ไหวครับปลามันตัวใหญ่ ไม่ตายแล้วนี่ตัวใหญ่ มันรอดตายแล้วตัวใหญ่อ่ะ นี่แต้มที่4แล้วนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้สิยอด เราไปกินน้ำไว้เจอกัน ลุ้นต่อไปอีกเช่นเคยลุ้นกันต่อท่านผู้ชม แจ่มหน่อย อย่างเงี้ยแสดงเข้าหน้าพอดี แจ่มหน่อยใช่ไหมครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาลุ้นกันต่อเฮ้ย ท่านผู้ชมเอาอีกแล้วครับ จับตาให้ดีนะฮะ จับตาให้ดีนะครับ จับตาให้ดีนะท่านผู้ชม
ตัดสายไง มันใกล้กันไง มากองไอกลางให้มันใหญ่
คงจะไม่ใช่เต่า ถ้าเป็นเต่านี่อายแน่เลย
ตัดไปนะ
ปากไม่หยาด
มันจะนั่งตรงนี้ตกไปเลยไม่เป็น
ต้องลองเล่นแบบนี้ เดี๋ยวมันติดแล้วค่อยดูกันนะครับ เอาไว้คอยดูนะถ้ามากินเดี๋ยวผมมากดให้ดู อะไร นี่ครับ การที่เรามาตกปลาหน้าดินมันก็ได้หนึ่งความสุข ไม่รู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่ มันเป็นความสุขที่หา ซื้อไม่ได้ มันต้องขยัน บอสเอาครีมทาหน้ามาหน่อย ครีมทาหน้าอยู่เก้เอามาหน่อย ครีม แล้วก็ปลาล่าเหยื่อตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าปลาเขียวนะ เกาหลีนี่มันดีอย่างนะตามคลองตามอะไรเนี่ยเขาให้ห้ามใส่ดางใส่ตะข่าย แล้วก็ห้ามเหวี่ยงแห เขาให้ตกเบ็ดอย่างเดียวครับหรือเป็นการให้อาหารปลาไปด้วยนะครับ คือเราต้องได้ลุ้นนะ ถ้ามีวันแหนี่เขาจับปรับแพงด้วยนะครับท่านผู้ชม เกาหลีกฎหมายเขาก็เลยแข็งมาก เราก็มาลุ้นกัน มาดึงนิดนึงนิดนึงนิดนึง <coughs> เหยื่อหมดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่า มันไปแล้ว ไอ้โง่ ครับ สองแต้มนะครับท่านผู้ชมมาแล้วเห็นแล้วมาแล้วนะครับ ชื่นใจ ปิดคลิป ปิดคลิป เร็วๆ
วันนี้ก็ จบลงแล้วนะครับสำหรับภารกิจของวันนี้ การหาหมายตกปลา ที่เกาหลีนะครับ ฝากกดติดตามเพจ CK ชิวไปดิ ไม่รู้ว่าภารกิจหน้าจะเป็นอะไรคอยไปดูกัน
คอยติดตามชมนะครับ เราเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราจะกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า